กาปี้ป่าล่า อ้าวขึ้นเลยลูก อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ครับเนี่ย กาปี้ป่าล่า ฮะ
มาถ่ายรูปกับแม่เร็ว
โอ้มีแกะมีอะไรเลยลูก
แต่มีม้าด้วย
เฮ้ย
นั่งนั่งแม่นั่งแม่
ลูกลงมาลงมาครับ ลงมาเลยลงมาเลย เก่งจังเลย ครับ มาเชลเก่งจังเลยลูก ไปเลย เห็นอะไรไหมลูก เห็นไหมเห็นแกะไหมแกะเยอะเลยลูก เห็นอะไรอีกอ่ะ ไปไปทางนู้นเดินไปนู้นลูก เดินไปนู้นครับ ไปนู้นเลย ค่อยๆเดินลูก บล็อกครับบล็อก โอ้ยขึ้นไปบนหญ้าเลยลูก ขึ้นไปบนหญ้าเลยเหรอ อืม โอ้ยล้มไปแล้วนะ สนุกไหมครับ สนุกมากเลยไหม ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย smile หน่อย smile หน่อยยิ้ม bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye ออกถนนลูกพอแล้วไปดูไปดูแกะครับ ดูแกะดูแพะนู่น มีวัวด้วย ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ครับเร็ว นู่นน่ะไปดูวัวทางนู้นน่ะลูก เร็ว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  เร็วครับเร็ว ไปทางนู้นไปทางหินนู่นลูก ไปทางหินครับ ไปทางหินเลย เห็นเห็นวัวไหมครับ นู่นน่ะมีวัวมีแพะลูก ตรงนู้นมีเป็ดบ้างหน่อยพอแล้วพอแล้วลูก พอแล้ว เห็นไหม มีวัวเหรอลูก ฮะ มีอะไรครับ เออ
ถ่ายรูป
ครับ ดูแลดูแพะแล้วลูกโอ้มีลูกสองตัวลูก มีลูกอยู่สองตัวนี่ไง ครับ มีลูกสองตัวครับ หืม กลัวเปล่า เฮ้ย กลัวไหมครับ กลัวไหม มีสองตัวลูกมัน
เออดูเฉยๆดูเฉย
เออเฉยๆลูก ใช่ลูกไหมครับ ไม่ใช่อ่ะ แพะขาว แอบเลยลูกแอบเลยแอบเลย
แอบต้นไม้
แอบพ้นเลย โดนไฟนะนะมี มีไฟอยู่ครับนั่น
มีโดนไฟมีน้ำพุ่งเลยเนี่ยมีน้ำพุ่ง
จับได้ไหมจับไหม
จับไหม จับได้นะแพ้น่ารักจังเลยอ่ะ
จับไหมครับ แพะขาว
ไว้ไว้ไว้ ไปทางนี้มาทางนี้ลูกมาทางนี้
มาทางนี้ครับมาทางนี้ มาทางนี้ครับ ดูเป็ดแล้วครับ มานี้มานี้มานี้รถมาลูก เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ไปตรงนู้นไปทางนี้ ของตัวเองจับได้ จับได้
จับ
มาสิมาทางนี้ดิ มาทางนี้มาทางนี้ หนูจับหนูจับ
จะจะป้อนนมเหรอครับ
อ่ะหนูจับจับลูกจับ
ป้อนนมเหรอครับ
โอ้กินใหญ่เลย
ดูตี้ดูตี้เก่งมากเลยลูก กินนมเหรอครับ โอ้ยมันหิวมันเอาตัวอื่นบ้างลูกครับครับไปตรงนู้นบ้างลูก ไปตรงนู้นน่ะนู่นน่ะข้างหลังอ่ะข้างหลังหนูอ่ะ
เออเขายังกินอยู่
นู่นนู่นข้างนู้นนู่นนู่นนู่น
อ่ะตัวนี้ว่ะ
แบ่งกันแบ่งกัน
โอ้รถมาไหมลูกนะ
แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันครับ โอ้โหมันหิวมันหิวเนี่ยเห็นไหม หิวครับ
เออหิวเลยถามหิวเลย
น้ำหิวไหม
ขึ้นหน่อยลูกเออ
ยกนิดนึง เก่งมาก
Everywhere
นั่งด้วยลูก นั่งกวางไหมครับ นั่งกวางไหม นั่งเดียไหมเดีย นั่งไม่ได้นั่งกวางไม้นี่ เอาขึ้นเลยลูก ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย ฮึบ เก่งมากเลย
วิ่งทั้งเหงื่อออก
ให้มาแล้วไปป้อนนมมาแล้วนมแพะ มีกวาง เอาเอาป้อนอีกป้อนอีกป้อนอีกป้อนคนเดียวครับ เก่งมากเลย
โอ้โอ้ลูก
โอ้ลูบหัวก็เลยลูก
โอ้
โอ้ย นะ น่ารักเหรอครับ
ขอกลับบ้านได้ไหมบอก
น่ารัก
ขอกลับบ้านได้ไหม
เดี๋ยวย่างหมดย่างลูก หมดยังครับ หมดยัง เก่งจังเลย
ยกยกขวดหน่อยลูก